สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ฉลองวันเกิด 101 ปี คุณยายมารศรี เป่าเค้กฉลองวันเกิดวัย 101 ปี เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงมากฝีมือสำหรับคุณยายมารศรี เป็นหนึ่งในผู้อาวุโสที่เป็นขวัญใจของใครๆหลายๆคนสำหรับคุณยายมารศรีอิศรางกูร ณ อยุธยา และเป็นนักแสดงวัย 101 ปีแล้ว ซึ่งล่าสุดคุณยายก็ได้มีการฉลองวันเกิดครบรอบ 101 ปี ซึ่งพอตตี้ ณัฐพล หลานชาย ได้นำมาโพสต์ไว้ในอินสตาแกรมพร้อมบอกว่า Happy Birthday คุณยายมารศรีอายุ 101 ปี ตามความเชื่อของคนจีนเพิ่มให้อีก 1 ปี รวมถึงลูกสาวอย่างอ้อยจิรวดี ก็ได้โพสต์คลิป พร้อมข้อความว่าสุขสันต์วันเกิด คุณแม่ที่รักของลูกหลาน ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานไปตลอดนะคะ ส่วนหลานชายอย่างพอตตี้ก็ได้โพสต์ภาพโมเมนต์น่ารักน่าอบอุ่น พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัว และอวยพรวันเกิดคุณยายมารศรีว่า Happy Birthday คุณยายมารศรีอายุ 101 ปี ขอขอบคุณข่าวจากมุมข่าว .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ